สมุดบันทึกและ Planner นะครับ ว่าเวลาเราบันทึกเนี่ยเราควรต้องบันทึกอย่างไรครับเราต้องบันทึกยังไงบ้างนะครับให้มันได้เนื้อหาที่ดีนะครับหรือสิ่งที่มันถูกต้องมากที่สุดนะครับผ่านจากประสบการณ์ของผมเองนะครับผมจะมีสมุดบันทึกอย่างเงี้ย ปีละ1เล่มทุกๆปีนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ สมุดที่บันทึกความรู้ใน1ปีนะครับอย่างเช่นปีเนี่ยคือ2020ก็จะมีสมุดบันทึกที่บันทึกข้อมูลของ2020อยู่2019ก็จะมี2019แล้วถูกรวบรวมไว้นะครับการถูกรวบรวมไว้มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเราจะเห็นครับว่าการพัฒนาการของเราเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับมันเป็นยังไงมันค่อยๆขึ้น step แบบไหนนะครับพอวันหนึ่งเนี่ยเรามีโอกาสเราจะหยิบไอ้สมุดพวกเนี่ยขึ้นมาอ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ สมุดบันทึกเล่มเนี่ยคือสมุดที่ผมบันทึกตลอดปี 2020 เลย สิ่งที่เวลาเราจะสร้างพลังให้กับตัวเองเนี่ยคือสิ่งที่เรามองไปแล้วเรารู้สึกว่าสมุดนั้นน่ะมันทรงพลังหรือมันมีพลังมันให้ในแนวบวกกับเรานะครับผมเลยเขียนสิ่งนี้เข้าไปครับ เขียนว่าสำเร็จกว่าใครครับ2020นะครับแล้วก็มีตาประทับนะครับในชื่อของบริษัทครับก็คือ Your Life Partner นะครับ ผมเขียนสมุดเล่มเนี่ยมาด้วยจริงๆอ่ะมันเป็นหน้าปกแบบนี้แหละแต่ผมเขียนคำนี้ขึ้นไปเพื่ออะไรครับเพื่อให้เราเห็นครับว่าเราสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้มากกว่าใครๆและมากกว่าเดิมครับเป็นสิ่งที่เตือนจิตใจของเราอยู่ตลอดเวลานั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดคุณมีสมุดบันทึกแล้วมันสามารถ เตือนใจคุณได้อย่างเงี้ยทุกๆครั้งอ่ะมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยปีเนี่ยมันเป็นปีที่ต้องยอดเยี่ยมที่สุดเป็นปีที่คุณต้องมีพลังมากสุดและพุ่งไปสู่ความสำเร็จมากที่สุดมาดูกันว่าในสมุดบันทึกเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เบื้องต้นเลยนะครับอย่างแรกครับจะบันทึก ทุกสิ่งทุกอย่างครับที่เป็นความรู้ลงไปเวลาผมบันทึกเนี่ยผมแนะนำในเรื่องนี้นะครับ ว่าเวลาการบันทึกที่ได้ผลผลิตที่มากที่สุดนะครับเป็นแบบนี้ ทางด้านขวามือของคุณน่ะให้คุณเขียนเรื่องที่คุณได้เรียนรู้ครับโอเคไหมเรื่องที่คุณได้เรียนรู้ไม่ว่าคุณจะเรียนอะไรก็ตามเนาะวันต่อวันหรือไปสัมมนาอะไรก็ตามให้คุณบันทึกด้านขวาไว้อย่างเดียวอาจจะเป็นปากกาหลายสีหรือปากกาสีเดียวก็ได้ แต่ในด้านซ้ายมือทางด้านเนี่ย ให้คุณบันทึกในสิ่งที่คุณนึกถึงโอเคไหมช่วงเวลาที่คุณเรียนรู้เนี่ยคุณจะนึกถึงอะไรบางอย่างหรือมีไอเดียเกิดขึ้นมาปิ้งขึ้นมาเนี่ย คุณก็บันทึกไปทางด้านซ้าย ทางด้านขวาก็คือสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ ด้านซ้ายคือเป็นสิ่งที่ไอเดียมันพลุ่งพล่านขึ้นมาโอเคไหม แล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยเอาทางด้านซ้ายอ่ะไปใช้กับงานของคุณได้ก่อนโอเคไหมครับ ปีนี้ผมได้บันทึกในส่วนของเรื่องที่ผมอยากจะทำนะครับ ในตลอดชีวิตเขาเรียกว่าก่อนที่เราจะเสียชีวิตเลยแหละเนาะสมุดที่ผมบันทึกเนี่ยผมเลือกสมุดบันทึกที่ไม่มีลายเส้น โอเคไหม เป็นสมุดแบบเนี้ย ถนอมสายตานะครับ แล้วก็ไม่มีเส้นทำไมมันถึงไม่มีเส้นดีกว่ามีเส้นเอาอย่างนี้ดีกว่า บางคนอาจจะชอบแบบมีเส้น บางคนอาจจะชอบแบบไม่มีเส้น แต่จริงๆอ่ะผมมาชอบสมุดแบบมีเส้นเนาะโอเคไหมแต่ว่าที่ผมเปลี่ยนมาเป็นแบบไม่มีเส้นเพราะอะไร เพราะว่าผมสามารถที่จะวาดรูปมันขึ้นมาได้ นั่นหมายถึงว่าอะไร ผมสามารถเขียนไอเดียโดยที่ไม่มีเส้นแบบมาขีดกั้น แล้วเวลาผมจดบันทึก ผมสามารถที่จะเน้นตัวใหญ่ตัวเล็กได้ เรื่องบางเรื่องที่สำคัญเนี่ย เราสามารถที่จะเขียนตัวใหญ่ๆลงไปได้เลย เรื่องบางเรื่องที่เป็นลักษณะไอเดียที่อาจจะ สำคัญน้อยกว่า อาจจะเขียนเป็นตัวขนาดปกติอย่างเงี้ยครับ แล้วว่าไฮไลท์มีการวงกลมไป เพราะไม่นั้นบางทีเนี่ยพอมันมีเส้นน่ะ มันก็จะมากวนสายตาเราโอเคไหม และสมุดเล่มเนี่ยมันก็มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งครับ ก่อนที่เราจะมาเจอหน้าที่มันเป็น กระดาษถนอมสายตาเนี่ย มันมีกระดาษที่เป็นสีน้ำตาลคล้ายๆหน้าปกของมันนะครับ ในเล่มนี้นะที่ผมได้มา ผมจะมีสิ่งนี้นะครับ แต่ว่าทุกคนอาจจะไม่เห็นหรือว่าเห็นหรือเปล่านะครับ นี่ผมจะมีอย่างนี้ให้ดูใกล้ๆ นะครับ โอเค ในหน้าสีน้ำตาลเนี่ย ซึ่งน่าจะมีเกือบประมาณ10หน้าเนี่ย ผมจะให้ เป็นการเขียนอวยพรนะครับ เป็นการเขียนอวยพรจากผู้ใหญ่ที่ผมเคารพนับถือ หรือเป็นลูกค้าของผมนะครับ หรือเป็นเจ้าของกิจการที่มีความประสบความสำเร็จ ผมก็จะมานั่งอ่านสิ่งนี้ครับ นั่นหมายถึงว่าเวลาที่คุณท้อ คุณก็สามารถมานั่งอ่านคำอวยพรของสิ่งเนี้ยได้ ตอนเนี้ยตั้งแต่โควิดมาเนี่ยอาจจะทำให้ ลายเซ็นหรือคำอวยพรเนี่ย ไม่เยอะเท่าที่ควรนะครับ ตอนนี้ผมมีคำอวยพรอยู่ทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ 5 คำอวยพรนะครับ เมื่อผมหมดแรงผมจะกลับมาดูคำอวยพรพวกนี้ครับ ก็จะมีเขียนแต่ในสิ่งที่ดีๆครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นคือคนกลุ่มที่เขียนให้ผมเนี่ยเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ แล้วผมก็จะเก็บบันทึกไว้ เพราะผมถือว่าปี 2020 เนี่ยต้องเป็นปีหนึ่งที่มีความยอดเยี่ยมนะครับ สมุดที่ชื่อว่าสำเร็จกว่าใคร 2020 เนี่ยจะบันทึกความรู้ที่เกิดขึ้นภายในปี 2020 ทั้งหมดนะครับ ว่ามีไอเดียอะไรบ้างนะครับ นั่นหมายถึงว่าพอเวลาผมจะมาค้นหาไอเดียของปีเนี้ยสมมุติว่าผ่านไปอีก 3 ปี ผมก็จะมาเปิดสมุดเล่มนี้นะครับ แล้วก็บ่อยครั้งครับ ผมก็จะมาเปิดสมุดบันทึกดูนะครับ ว่าปีก่อนๆเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ผมจะให้ดูสมุดนี้เล่มนี้อีกเล่มหนึ่ง ซึ่งเมื่อกี้เป็นสมุดที่จดความรู้รายวันเนาะหรือว่าการเข้าสัมมนาทั่วไป สมุดเล่มเนี่ย เป็นสมุดที่พิเศษมากขึ้น เป็นสมุดสีดำ เป็นบันทึกสีดำเนาะสันปกผมมีเขียนไว้ด้วยเห็นนะ นี่ ผมใช้ตัวอักษรสีขาวเขียนไว้นะครับเล่มนี้คือความรู้เฉพาะครับ ความรู้เฉพาะในที่เนี่ยผมจะมีอยู่ว่าอย่างเช่น สิ่งที่ผมนั้นน่ะต้องการอยากจะรู้แบบโดยเฉพาะเจาะจง โอเคไหม เพราะว่านั่นหมายถึงว่ามันจะโกรธได้ด้วย สมุดเล่มเนี้ยโอเคไหมสมุดเล่มนี้ มันถูกเขียนว่าคำว่า corporate policy นะครับนั่นหมายถึงว่าเรื่องของการ present นิติบุคคลนะครับ หรือว่าเป็นประกันผ่านนิติบุคคล ผมก็จะมีปากกาสีในการเขียนเขานะครับ แอบให้ดูนะครับ ให้ดูเร็วๆ ผมก็จะรวบรวม ความรู้ทั้งหมดของ corporate policy อยู่ในสมุดเล่มนี้นะครับ ซึ่งนั่นหมายถึงว่าพอผมให้ความสนใจเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ผมจะมีสมุดเนี่ยแยกอยู่นะครับ ซึ่งหมายถึงว่าพอผมต้องการที่จะขุดคุยเรื่องเนี่ยหรือได้ไอเดียในเรื่องเนี่ยสิ่งที่ผมโฟกัสอยู่ ผมจะรีบเขียนลงในสมุดเล่มนี้ครับ หรือถ้าผมไปเรียนมาและอาจารย์ให้ความรู้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ครับ ผมจะนำมาบันทึกในสมุดเล่มนี้ ไม่ใช่เล่มนี้ โอเคไหมครับ เพราะถือว่าเขามีความรู้เฉพาะ การมีความรู้เฉพาะเจาะจงเนี่ยในการที่เราบันทึกสมุดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีงามครับ เพราะบางทีเนี่ยเราอัดทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปในสมุดหนึ่งเล่มเนี่ยใน1ปี บางครั้งอ่ะเราไม่ได้มีตัวโฟกัสที่แท้จริงอ่ะวันหนึ่งเราเปิดหาบางทีเราอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเราเขียนหน้าไหนนะครับ แต่เคล็ดลับของผมในการเขียนนะครับ ก็คือสมมุติเนื้อหาตรงไหนที่คุณรู้สึกว่ามัน impact คุณนะครับ แล้วรู้สึกว่าเนื้อหาตรงนั้นมันมีความน่าสนใจ ให้คุณเขียนนะตัวโตๆเลย คุณไม่ต้องเปลี่ยนปากกานะ ปากกาเดิมแล้วเขียนตัวใหญ่ๆ วันหนึ่งที่คุณมาเปิดดูอ่ะ คุณจะเห็นแล้วก็สะดุดตาว่าเฮ้ย อันนี้มันตัวใหญ่มันต้องมีอะไรที่มันแบบ สำคัญนั่นน่ะคือเทคนิคในการจดมาสมุดเล่มที่3นะครับ อันนี้เราพูดไปแล้วสำหรับสมุด2เล่มเนาะของผมนะครับที่ใช้ในปีนี้ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าคุณได้เรียน คุณก็สามารถที่จะเอาไอเดียเนี่ยไปจดก็ได้ แต่ถามว่าจริงๆเนี่ย2เล่มเนี่ยก็ค่อนข้างมีความหนา ซึ่งเล่มนี้มีความบางเห็นนะเดี๋ยวผมให้ดูขอบก่อน เห็นไหมครับ เห็นไหมซึ่งมีความบางมากๆผมเนี่ยจะเป็นคนที่พกกระเป๋าใบไม่ใหญ่นะครับเพราะว่าอะไรเพราะถ้าเกิดผมมีนิสัยคือว่าพกกระเป๋าใบใหญ่ๆเนี่ย คือแบกทั้งบ้าน เข้าใจไหมผมเลยจะเลือกสมุดบางเล่มเนี่ยให้บางที่สุดเท่าที่จะบางได้นะครับแต่ว่าสมุดเล่มนั้นมันต้องมีพลัง สมุดเล่มบางๆนี้คือ อะไรเอ่ยทำไมมันถึงบางเชียบขนาดนี้ครับแล้วก็เล่มมันเล็กมากๆนะครับสำหรับสมุดเล่มนี้ สมุดเล่มนี้คือ Planner นะครับ Planner ของผมที่บอกกิจกรรมของผมนะครับ ว่าผมจะทำอะไรบ้างนะครับแล้วทุกๆครั้งเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเอาไปใช้นะผมว่ามันเป็นสิ่งที่มีพลังมากๆถ้าอันนี้เราคุยในอาชีพนะครับใบเสร็จรับเงินของผมเวลาผมฉีกให้ลูกค้าเนี่ยผมจะเขียนอวยพรตัวเองตลอดนะครับในหน้าใบเสร็จนะครับของหน้าสมุด ซึ่งสมุดเล่มเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะสมมุติว่าสมุดเล่มเนี่ยพอเปิดมาปุ๊บก็จะมีสิ่งที่ผมเขียนนะครับผมจะเขียนอวยพรตัวเองนะครับผมจะเขียนว่า อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านให้ฟังเนาะแล้วทุกคนควรต้องเขียนอวยพรตัวเองเพราะว่าอะไรเวลาวันหนึ่งอ่ะคุณเปิดไปแบบสมมุติคุณเปิดอ่ะแล้วคุณอ่านอ่ะ คุณจะเห็นมัน คำอวยพรของใครอ่ะก็ไม่ดีเท่าคนแรกครับที่จะอวยพรคุณครับก็คือตัวของคุณเองผมจะอ่านนะว่าผมเขียนอวยพรว่าไงบ้างนะครับ ปีแห่งความร่ำรวย ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ปีของความสร้างสรรค์ ทำจริงไม่ทำเล่น32 ล้าน PC 400K 20 AL 60 New Agent แล้วทุกครั้งที่ผมได้อ่านผ่าน นั่นหมายถึงว่าผมก็จะเจอคำอวยพรซึ่งมันมาจากผมและคนที่อวยพรคนแรกควรเป็นเรา ในสมุดเล่มแรกเนี่ยที่ชื่อว่าสำเร็จกว่าใครเนี่ย เวลาผม ให้คนเขียนอวยพรผมเนี่ยผมจะบอกเลยว่ามันเป็นสมุดที่มีความสำคัญกับผมมากๆนะครับแล้วก็คนที่จะได้เขียนเนี่ยหรือเขียนอวยพรเนี่ยจะได้รับเกียรติจากผมนะครับที่จะให้เขียนลงในสมุดเล่มนี้เพราะไม่ใช่ทุกคนจะได้เขียนครับ มีแค่บางคนเท่านั้นครับที่จะได้เขียนครับแล้วผมให้ความสำคัญกับคนที่ให้เขียนจริงๆนะครับ แล้วผมอาจจะบันทึกมันไว้หรือผมอาจจะวันหนึ่งผมอาจจะตัดแล้วก็ไปเข้ากรอบนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจของผมตลอดไปนะครับสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญและอยากให้คุณทำครับใครที่เป็นไอดอลของคุณครับให้เขาเขียนครับให้เขาเขียนอวยพรคุณครับจากใจนั่นเป็นสิ่งที่ดีมากนะสมุดของเราเนี่ย ก็ต้องมีพลังนะครับมันต้องทรงพลังเหมือนเราโอเค เรากลับมาที่ planner ของเรานะครับ planner ทำไมก่อนอย่างแรกผมถึงเลือก planner เล่มนี้ planner เล่มเนี่ยมันเล็ก มันไม่ใหญ่ไม่แกะไม่เกะกะกระเป๋าใบเล็กๆของผมเอาอย่างนี้แล้วกันผมก็จะมี schedule แบบนี้ ก็คือผมจะเขียนบันทึกไว้นะครับ ว่ามีการนัดใครบ้าง มีการนัดหมายอะไรบ้างนะครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุด Planner เนี่ยในช่วงล่างสุดตรงเนี้ย ผมจะเขียน รายชื่อลูกค้าครับ ที่ผมคิดว่ามีสิทธิ์ที่เขาจะเป็นลูกค้าผมในอนาคตนะครับ ว่า ผมต้องโฟกัสเรื่องอะไรบ้าง หรือสิ่งที่ผมเขียนเนี่ย ผมจะเขียนในสิ่งที่ผมตกค้าง หรือเขาเรียกว่าสิ่งที่สำคัญแต่ผมยังไม่ได้ทำโอเคไหม เพราะมันต้องมีบางเรื่องอะ แต่ผมว่ามันต้องมีพลั้งเผลอบ้างแหละวะ ลืม ผมก็จะเขียนว่าสิ่งที่ต้องทำ เมื่อผมคิดได้ปุ๊บผมก็จะหยิบไปหาสมุดเล่มนี้เลยนะครับ Planner และรีบเขียนลงไปครับว่า ผมลืมเรื่องนี้ครับ แล้วก็ไฮไลท์ไว้ โอเคไหมครับ แล้วสมุดเล่มเนี่ยหรือ Planner เล่มเนี่ยมันดีตรงที่ว่า มีบันทึก นี่ รายรับรายจ่ายนะครับของเราด้วย นั่นหมายถึงว่ามันจะมีแยกเลยว่า รายรับต่อวันเนาะว่าเราได้รับรายรับเท่าไหร่และรายรับมาจากไหน ค่าอาหารครับ ค่าเดินทางต่างๆครับ รายจ่ายอื่นๆนะครับ แล้วก็ Summary รวมถึงรายจ่ายทั้งหมดนะครับ แล้วก็รายรับทั้งหมด และสุทธิคือเหลือเงินเก็บไหม นะครับ ที่ผมชอบสมุด Planner เล่มนี้ ผมว่าน่าจะเป็น Planner ที่ เล่มบางที่สุดเท่าที่ผมหาได้ แล้วก็ค่อนข้างมีเนื้อหาที่ค่อนข้างสมบูรณ์ตามที่ผมต้องการนะครับ ผมก็จะเขียนบันทึกอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเราก็เขียนบันทึกมาตั้งแต่เดือนมกรานะครับ ผมก็จะเป็นคนวางแผนไว้ล่วงหน้า ซึ่งเวลาเรามี planner เนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดคือเราจะวางแผนข้ามเดือน โอเคไหม สมมุติว่าเราไม่มี planner นะ เราดูแค่ปฏิทิน เพราะปฏิทินมันโชว์เดือนที่เราอยู่ไง โอเคไหมอย่างเช่นตอนนี้เราอยู่ในเดือนเมษาเราจะเห็นแค่เดือนเมษา เราจะไม่คิดถึงเดือนพฤษภาที่จะเกิดขึ้น แต่ planner นี้นะจ้า มันเป็นยังไงเว็บ มันถูกบันทึกไปถึงเดือนพฤษภาคมแล้วครับ นั่นหมายถึงว่าเราสามารถคิดข้ามช็อตของเดือนได้ พฤษภาคมจะมีเงินเข้าวันไหน และกลุ่มลูกค้าที่เรากำลังตาม Follow เขามีใครอยู่บ้าง สิ่งที่เราต้องทำในเดือนพฤษภาเนี่ยมีอะไรอยู่บ้างนะครับ แล้วรวมถึงบัญชีรายรับรายจ่ายเงินเข้าเงินจ่ายต่างๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะมีไฟแนนซ์ต่างๆ ที่คุณต้องติดอยู่ ค่าผ่อนคอนโดต่างๆ ค่าผ่อนบ้านต่างๆ ที่ยังมีอยู่นะครับหนี้สินหรือสิ่งที่คุณชำระประจำคุณก็จะสามารถที่จะเขียนได้คราวเนี้ยข้อดีคืออะไรรู้ไหมพอมันมาจบ 12 เดือนน่ะ คุณจะรู้เลยว่ารายได้ของคุณน่ะควรต้องเป็นเท่าไหร่ รายรับของคุณน่ะเป็นเท่าไหร่ และสุดท้ายเนี่ยสุทธิแล้วเงินของคุณเป็นเท่าไหร่ และกิจกรรมที่คุณทำอ่ะมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ หมดสมุด 3 เล่มของผมที่ผมใช้ในปี 2020 แล้วนะครับ ผมได้สมุดบันทึกมาตอนที่ผมจบมหาลัย แล้วผมก็ไม่เคยใช้มันหรอกครับ แต่ว่ารุ่นพี่ของผมที่รักผมเนี่ยเขาเอามาให้ และหลังจากนั้นเนี่ยผมก็มีสมุดบันทึกเนี่ยเกือบประมาณ 14 ปี และผมมี Planner อย่างเงี้ยทุกปี ซึ่ง Planner ของผมไม่เคยหายไปจากชีวิต นั่นหมายถึงว่าสมุดบันทึกทุกเล่มยังคงอยู่ครบ แต่ว่าไม่รู้อยู่ไหน วันนี้ผมขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคนที่ติดตาม Money Director นะครับ หวังว่าสมุด 3 เล่มเนี่ยคุณคงได้ใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ และหวังว่าคุณได้นำไปใช้เป็นบทเรียนของคุณ แล้วบันทึกสิ่งที่คุณต้องการบันทึกไว้นะครับ และเก็บรวบรวมข้อมูลไว้ทั้งหมด เมื่อวันที่คุณต้องใช้ประโยชน์ คุณได้หยิบมันขึ้นมาอ่านครับ และหวังว่าวันเนี้ย คงเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งสำหรับทุกๆคนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วพบกันในวันพรุ่งนี้นะครับผม สวัสดีจ้า